วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 9 เดือนมิถุนายน 2566 เนาะ เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟังธรรมในกุฏิลม รับลม กุฏิลมโชย กุฏิสบายสบายที่ฉันน้ำปานะก็ทำ พัฒนากุฏิเรียบร้อยแล้ว เป็นหน้าที่พักพาอาศัย เป็นหน้าที่จะกางกลดพักอยู่ที่นี่นั่นเอง แต่ก็เราก็ได้เข้าไปนอนอยู่ในหลุบเหลา ไปจำวัดอยู่ในหลุบเหลา แต่บางคืนอาจจะได้มาจำอยู่ข้างนอกก็ได้ บรรยากาศดีมากเลย ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก เย็นสบายสบาย เพราะอะไร เพราะฝนตกตอนบ่าย 3 บ่าย 4 นั่นเอง ฝนก็ตกมาก็พอได้น้ำอยู่ น้ำก็ล้นแล้ว แต่ว่าได้เหตุได้ปัจจัย วันนี้ก็ได้พัฒนากุฏิฉันข้าว ศาลาฉันข้าวที่ทางกุฏิฉันข้าว พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้ฉันข้าวที่กุฏิฉันข้าว จะมาฉันอยู่ที่กุฏิสามชั้นนั่นเอง กุฏิสวดมนต์ในหลุบเหลา เพราะกุฏิฉันข้าว เป็นฝุ่นควันเยอะนั่นเอง ฝุ่นก็เยอะ ยังทำไม่เสร็จ ยังไม่ทาอยู่เทนไหนก็ทำให้ดีทั้งสองที่เลย กุฏิฉันข้าวด้วย กุฏิฉันน้ำปานะด้วยนั่นเอง กุฏิฉันน้ำปานะก็เรียบร้อยแล้ว เหลือกุฏิฉันข้าวยังไม่เสร็จ เราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้น ใครมาเห็นก็รื่นรมย์ ก็ดูแล้วดูเรียบร้อยนั่นเอง เหมือนเราอยู่ใกล้คนดีๆนั่นเอง คนดีๆก็พูดสนทนาธรรมด้วยความปิติความยินดี เหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนพ่อเหมือนแม่หมู่ญาติของเรานั่นเอง เราทั้งหลายต่างมาสร้างคุณงามความดี ถือว่าเรา มาสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง เราก็จะมีหมู่พวกที่ ถูกต้องถูกจริง ถูกตรงถูกธรรมนั่นเอง หาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองก็คุ้ม คุมตัวเองก็อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะเกื้อกูลกัน เพื่อจะช่วยเหลือให้กันมี ความสุข ความสงบ ความร่มเย็นนั่นเอง กันและกันนั่นเอง กันเราก็กันสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วชำระของเก่า แล้วทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม แล้วรักษาบุญกุศลให้เป็นคู่ของบารมีไม่ให้เสื่อมนั่นเอง นี่แหละ ทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบ่มี ปัญญาบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาวางอุเบกขาเป็นก็เย็นได้นั่นเอง นี่แหละ บ่มี 10 ที่เรารวบรวมทุกวันทุกวัน ถึงเราทำงานเหนื่อย แต่เราก็มีโอกาสมาสวดมนต์ วันไหนไม่ว่าง ไม่สะดวก เราก็ให้ลุงเหงา ลุงเหงานำสวดแทนเสีย เราก็ถือว่ามีคนสำรองไว้ เราก็เป็นตัวหลักนั่นเอง เราไม่ขี้เกียจขี้คร้าน มีโอกาสมีเวลาก็มาเข้ามาฟังเหมือนกันนั่นเอง ไม่ใช่เพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราอยู่ใน การบูรณะกุฏิเสนาสนะให้ดูพักพาอาศัยได้อยู่ วันนี้ญาติโยมเมืองหน้าเหนือเขาก็ใส่ปัจจัย 300-400 นั่นเอง เราก็ไปซื้อตัวขัดไม้มาหมดเกลี้ยงเลยนั่นเอง ก็ถือว่าญาติโยมพี่น้องไตใหญ่หน้าเหนือก็เป็นคนใจบุญสุนทาน เห็นพระบิณฑบาตมาก็ดีใจขนขวาย มา เอาปัจจัยมาถวายพระสองรูปองค์ละ20 บาท 20 บาทนั่นเอง ก็รวมกันได้ 300-400 บาทนั่นเอง ก็รวมกันซื้อ ตัว ไอ้กระดาษทรายมาขัดนั่นเอง เครื่องขัดแล้ววันนี้เครื่องขัดเวลาขัดไปก็แล้วร้อนมากก็เกิดไหม้ช็อตไป แต่ไม่เป็นไร มันก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน มันก็ พังไปตามเหตุตามปัจจัย หรือว่าจะซ่อมได้ก็ยังไม่รู้ นี่แหละ แล้วแต่เหตุปัจจัย แต่ถ้าเครื่องเป็นเครื่องของจีนคงซ่อมไม่ได้เท่าไหร่ แต่ตามเหตุตามปัจจัยของนี้มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ถ้าของดีๆหน่อย ก็จะใช้ได้นานขึ้นนั่นเอง เพราะของจีนมันใช้ไปนานๆก็ร้อน ทำให้เครื่องร้อนนั่นเอง แต่มันก็อยู่ตามอายุขัยของมันนั่นเอง เรา ก็ถือว่าพึ่งพาชาวบ้าน เราก็เอายืมของพ่อของสิงปินตอของอีสิงเด็กใบ้มาใช้พรุ่งนี้ เพราะว่าต้องมี2เครื่องด้วยกัน แต่เครื่องของสิงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เป็นเครื่องยี่ห้อดี ทำให้เครื่องไม่ร้อน ทำให้เราใช้งานได้นานขึ้นนั่นเอง ของจีนมันก็ธรรมดาเครื่องร้อนนั่นเอง แต่ ถ้าเรามีอีกเครื่องหนึ่งน่าจะเป็นเครื่อง ที่ดีกว่านี้ ดีกว่าเครื่องจีน เป็นเครื่องที่มียี่ห้อหน่อย เป็นสิ่งที่เราได้ใช้นานๆ เหมือนเรามีโทรศัพท์มีอะไรมันก็ใช้ตามอายุงานตามราคา ของราคาแพงๆมันก็ใช้ได้นาน ของราคาถูกก็ใช้ได้ไม่นานเนี่ย คนเราจะมี คุณงามความดีหรือว่าจะมีความชั่วแล้วก็อยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เราทำตัวนั่นเอง ถ้าเราทำตัวให้มีศีลมีธรรมมีกรรมฐานเราไม่ต้องกลัวตาย ไม่ต้องกลัวการเวียนว่ายตายเกิด เราเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ถ้าเราไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีบารมีแล้วหาตามปากอยากตามท้องเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์แล้วก็เพลินในอายตนะหกทางตามั่ง ทางหูมั่ง ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายแล้วทางใจนั่นเอง เพลิดเพลินในอายตนะหกมันก็จมอยู่ใน ความเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ ก็ถูกมารห้าครอบงำไว้ คืออะไร คือกิเลสมารนั่นเอง กิเลสมารครอบงำไว้ ขันธมาร ขันธ์ที่มันทำให้เราเจ็บป่วยไข้นั่นเอง ขันธมาร มัจจุมาร มารคือความตาย อภิสังขารมารนั้น มารคือ อภิสังขารที่มันละเอียดขึ้นไปเทพบุตรมาร มารที่เป็นเทพบุตรที่เราปรารถนาจะไปเกิดในเทพบุตรเทพธิดาอยากเกิดเป็นมารเป็นพรหมอะไรต่างๆนั่นเอง การเวียนว่ายตายเกิดก็เป็น กามภพรูปภพอรูปภพอยู่ เป็นภาวะราคะอยู่ เป็นผู้ที่ยินดี ในภพน้อย ยินดีในภพใหญ่ เพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสมาธิฌานที่ยังนิ่งอยู่นั่นเอง นี่แหละเขาเรียกว่าเทพปุตตมาร มารที่ดึงให้เราแค่ข่มกิเลส แต่เราไม่ชำระกิเลสเมื่อไหร่ บุญกุศลหมดกิเลสมันก็ฟูฟ่องขึ้นมาทำให้เราเพลิดเพลินใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นนักเลงเจ้าชู้มั่ง นักเลงสุราบ้าง นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง ปาปมิตร มิตรก็จะพาเราไปเป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัส ในเทวดาที่มาถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรเป็นมงคลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทธเจ้าก็ตัดข้อแรกคือการไม่คบคนพาลนั่นเอง เนี่ยพาลภายนอกคือว่าเราหลีกเลี่ยง พาลภายในเราก็ต้องฟังธรรมคำสั่งสอนของนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ที่เป็นผู้ตรัสรู้ธรรมมันยอดเยี่ยมคือพระพุทธเจ้าเป็นที่สูงสุดนั่นเอง นี่แหละพุทธเจ้าท่านถึงให้เราคบบัณฑิตในข้อที่2ข้อที่3การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเหมือนเราทำวัดสวดมนต์เย็นทำวัดสวดมนต์เช้าสวดบทมหาจักรพรรดิคือเอากายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติมาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณนั่นเองเรา บูชาคุณของพระพุทธเจ้า3อย่างแล้วเราก็น้อมพระธรรมมาประพฤติปฏิบัติเป็นธรรมะคือธรรมคำสั่งสอนวินัยสิ่งที่เราต้องรักษานั่นเอง เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ประโยชน์ตนประโยชน์คู่ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมนั่นเอง ประโยชน์ตนก็ทำประโยชน์ท่านก็ทำประโยชน์อย่างยิ่งเราก็ต้องปรารถนานั่นเอง ถ้าเราไม่ปรารถนาประโยชน์อย่างยิ่งแล้ว เราก็ไม่ปรารถนาซึ่งความสุขสงบระงับ เป็นสิ่งที่วุ่นวายนั่นเอง เราก็ยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์อยู่ก็ไม่ไป ใน ไม่ไปใน ไปทางมรรคมีองค์8นั่นเอง ไม่ไปสู่มรรคผลพระนิพพานนั่นเอง อริยสัจสี่ก็ไม่รู้ ก็ตกในทุกข์นั่นเอง ทุกข์ในอริยสัจสี่ที่พระเจ้าท่านตรัสบอกว่าทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปนั่นเอง พุทธเจ้าก็ไม่ได้เทศเรื่องอะไรมาก ท่านเทศถึงเรื่องทุกข์นั่นเอง ทุกข์เบื้องต้น ทุกข์ท่ามกลาง ทุกข์ที่สุดนั่นเอง ทุกข์ที่สุดคืออะไร ก่อนที่เราจะตายร่างกายนี้จะแตกมันต้องขี้เยี่ยวแตกนั่นเอง หรือว่าธาตุแตกมันจะทำให้เราขาดสตินี่เอง ฉะนั้นเรามีธรรมะ มีการชำระจิตใจ มีการฝึกจิตใจ เราก็ต้อง ทำความตั้งมั่น ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานะบารมี เจริญเมตตาบ่มี อุเบกขาบ่มี บ่มี10ในทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะปัญญานั่นเองเนี่ยวิริยะนั่นเอง แล้วก็ขันตินั่นเอง ข้อที่5ที่6ที่ขันสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาอุเบกขาบ่มี10ก็จะเต็มที่เต็มกำลัง เรา ใกล้จะตายเราก็ไม่วุ่นวายกับสิ่งอะไร เราก็อยู่กับศีล อยู่ในธรรม อยู่ในกรรมฐาน อยู่การพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เราอยู่ในท้องแล้วนั่นเอง หนังทั้งหลายที่มันอยู่ในท้องแม่ ถ้าเราอยู่ในท้องแม่เราไม่ครรภ์ไม่แก่ หรือว่าแม่ครรภ์ไม่แก่เราก็ไม่เกิดมา ความแก่มันอยู่ตั้งแต่ในท้องนั่นเอง หลวงปู่เทศเทศรังสีท่านเทศไว้นั่นเอง นี่แหละ ความแก่มันอยู่ตั้งแต่ในท้อง พอท้องแก่แล้วก็คลอดออกมา คลอดออกมาก็ร้องอุแวอุแว ในสุดก็กินนมแม่ อาศัยนมแม่ อาศัยนมวัวมั่ง ทำให้เราอาศัยอาหาร อาศัยข้าว กับกล้วยมั่ง ทำให้เราโตทุกวันนี้นั่นเอง นี่แหละ สมัยก่อนคนโบราณเขาจะกินข้าวกับกล้วย เอาเคี้ยวกันน้ำลายกับแม่แล้วก็ให้ลูกนั่นเอง เนี่ยนะลูกโตเพราะน้ำลายของแม่ เพราะกับกล้วยกับข้าวเหนียวนั่นเอง นี่แหละ เคี้ยวไปเคี้ยวไปในสุดก็ป้อนให้ลูก ป้อนไปป้อนมาจนลูกโตทุกวันนี้เนี่ย นี่นะ อาศัยกล้วยน้ำว้ากับข้าวเหนียวที่แม่เอาผสมน้ำลายด้วย ป้อนให้จนเราโตมา ฉะนั้นเราถึงนึกถึงบุญคุณแม่มารดา นึกถึงบุญคุณพ่อที่ดูแลเรา หรือว่าทำให้เราได้เรียนรู้ศึกษา ได้เรียนรู้ปริยัติรู้คัมภีร์ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลสนั่นเอง ปริเวทแล้วรู้ละปล่อยวางได้หรือเปล่าก็เย็นที่เราท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราไม่คบคนพาล สองให้คบบัณฑิต สามให้บูชาบุคคลที่ควรบูชา การอยู่ในประเทศอันสมควรนั่นเอง เนี่ยถ้าเราไม่มีประเทศอันสมควรแล้ว เราก็จะวุ่นวายอยู่ประเทศยูเครนประเทศต่างๆ มันก็เกิดวุ่นวายกันน้ำท่วม ในที่สุดเขื่อนก็แตกอพยพคนล้มหายตายจากเป็นมากนั่นเอง ไม่มีเวลาเนี่ยนี่แหละ คนอยู่ประเทศที่ไม่สมควรก็เกิดความวุ่นวาย ความขัดเคือง มีการเบียดเบียนซึ่งกัน แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาสย่อม แย่งอำนาจการครอบครองนั่นเองนี่แหละ คนที่อยู่ประเทศอันไม่สมควรก็ไม่สามารถภาวนา เราเกิดในประเทศไทย มีพระพุทธศาสนาที่ตั้งมั่น เราก็พยายามสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน ตอนที่ยังไม่เกิดปัญหา ยังไม่เกิดสิ่งที่ความวุ่นวายเกิดขึ้นนั่นเอง เราก็ต้องเตรียมตัวพร้อมเหมือนเราหัดว่ายน้ำก่อนเรือจะแตกนั่นเอง ถ้าไม่หลับหัดว่ายน้ำก่อนเรือจะแตก พอเรือแตกปุ๊บก็จมไปเลย ไม่สามารถจะทวนกระแสว่ายน้ำเหมือนมหาชนกที่เป็น พระโพธิสัตว์ เป็นพระพุทธเจ้าของเราที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่ท่าน ท่านเรือแตกแล้วท่านก็กินให้อิ่มๆแล้วก็เอาน้ำมันทาเอาเนยทาตัวแล้วก็ว่ายทาข้ามน้ำทะเลท่านไม่เคยขอวิงวอนขอเทวดามารพรหมอะไรมาช่วยท่านอาศัยกำลังของท่านนั่นเองเนี่ยพอวัน15ค่ำก็อธิษฐานจิตว่า วันนี้วัน15เราจะถือศีลอุโบสถปานาทินนาอพรหมจริยามุสาสุลาวิกาลโพนะจัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนามาลาคันทวิเลด้วยจนถึง สมทานศีล8นั่นเองเนี่ยนะถ้าสมทานศีล8แล้วท่านก็อธิษฐานด้วยอยู่ในศีลในธรรมนั่นเองเพราะอะไรเพราะท่านสมาทานศีลท่านไม่มีพระให้ขอเพราะอะไรท่านอยู่ คนเดียวอยู่ในกลางทะเลท่านก็สมาทานศีลปานาอพรหมจริยามุสาสุลาวิกาลโพ นัจจคีตวาทิตาวิสูมาลาคันทวิเลนั่นเองท่านก็สมาทานศีลเองในที่สุด พระอินทร์ว่าท้าวสักกะนั่นเองก็เดือดร้อนที่นั่งก็แข็งกระด้างในสุดก็ถามนางเมขลาว่าใครเป็นผู้เข้าเวรอยู่ในมหาสมุทรนางเมขลาก็เข้าเวรก็บอกให้นางเมขลามาช่วย มหาโพธิสัตว์มหาชนกให้พ้นจาก ลอยอยู่กลางทะเลนั่นเองพอ พระมหาชนกได้สัมผัสของนางเมขลาก็สลบไปทันทีเพราะว่ายน้ำมาตั้ง7วันนั่นเองในสุดท่านก็รอดตายจากการสร้างบารมีในทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี10นั่นเองเดือดร้อนถึงท้าวสักกะถึงพระอินทร์ต้องมาช่วยนั่นเองนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรา อยู่ในประเทศอันสมควรประเทศอันที่มีพระพุทธศาสนาที่ตั้งมั่นเพราะประเทศไทยถือว่าเป็นธรรมาธิปไตยก็ว่าได้ ประเทศอื่นเขามีอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยประชาธิปไตยแต่เมืองไทยส่วนมากเนี่ยเราจะเป็นธรรมาธิปไตยโดยมากนั่นเองฉะนั้นเราต้องภูมิใจที่เราในเกิดในประเทศอันสมควรแล้วเราก็จะมีความภาคภูมิใจที่เราเกิดในถิ่นที่เหมาะควรอยู่ในสถานที่อันสงบระงับที่กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกก็เกิดขึ้นนั่นเองเราก็เป็นคนที่มีบุญอันไว้ทำไว้ก่อนแล้วข้อที่5นั่นเองการมีบุญอันทำไว้ก่อนแล้ว1การไม่คบพาลคนพาล2การคบบัณฑิต3การบูชาบุคคลที่ควรบูชา4คือการอยู่ในประเทศอันสมควร5การมีบุญอันทำไว้ก่อนแล้วนั่นเองเราต้องเชื่อว่าเรามีบุญอันทำไว้ก่อนแล้วถ้าเราไม่มีบุญคงไม่ได้เจอหลุบเหลาถ้าเราไม่มีบุญเราคงไม่เกื้อกูลกันเราคงไม่พากันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองเพราะเรามีบุญมีสิ่งที่เกื้อกูลกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นยาเป็นยายเราถึงมีความเมตตาพากันสวดมนต์แผ่เมตตาฟังธรรมไม่ขาดนั่นเองพี่น้องณเหนือเขาก็ใส่บาตรไม่ค่อยขาดบิณฑบาต2รูปเลี้ยงพระได้เป็น20รูปนั่นเองกับข้าวเยอะต้องแบกขึ้นแล้วก็แบกลงไปให้แม่เฒ่าอีกนั่นเองถือว่าโยมจักรก็มาช่วย บิณฑบาตช่วยอุ้มย่ามมาบิณฑบาตทุกวันจนถึงแล้วก็แบ่งกับข้าวที่นั้นให้ไปนั่นเอง เพราะว่าข้าวเราจะทิ้งให้สัตว์มันก็ไม่ได้ เราก็ต้องสละให้ญาติโยมไปทานไปแบ่งคนข้างบ้านคนอะไรญาติๆเขาก็ได้กินได้ทานนั่นเอง สิ่งที่เราพระเลือกแล้วก็โยมเขาใส่บาตรแล้วก็ได้บุญอยู่แล้ว สิ่งที่เราฉันไม่ได้เราก็ต้องสละให้ไปนั่นเอง สละให้แก่ญาติโยมที่มาช่วยมาอุปถากมาดูแล พาไปซื้อของพา สะพายย่ามขึ้นมาทุกวันนั่นเอง นี่แหละญาติโยมเขาก็เป็นคนใจดีใจบุญสุนทานแล้วก็เสียสละ สิ่งที่มันเหลือใช้เหลือเราฉันแล้วแล้วก็ให้เขาไปเขาก็ได้บุญได้กุศล บุญก็ได้ไส้ก็เต็มนั่นเอง บุญก็ได้ไส้ก็อิ่มนั่นเองนั่นแหละถือว่าเราถือว่าเป็นเกื้อกูลกันแม่เฒ่าก็ส่งปิ่นโตมาตอนเย็นตอนบ่ายเราก็เอาปิ่นโตไปคืนให้แม่เฒ่า เอากับห้าข้าวไปให้อีกชุดหนึ่งเพราะว่าเราก็ฉันเพลด้วย เช้าเช้าด้วยและฉันเพลด้วย เพราะว่าที่นี่ฉันเช้าประมาณ 7:30 นี่เริ่มฉันแล้ว พอ8 โมงกว่านี่ก็หมดแล้วฉันเสร็จแล้ว พอ 11 โมงกว่าก็ฉันเพลแต่พระจ่อยท่านไม่ฉันเพลวันนี้ท่านมัวแต่ทำงาน มัวแต่ลุยงานอยู่พอทีทำงานเพลิน ไม่อยากจะฉันมันก็ไม่อยากฉันงานยังไม่เสร็จฝุ่นก็คุ้งอยู่เต็มหน้ามันก็เปื้อนอะไรเลยไม่ได้ฉันเลย แต่ไม่เป็นไรนะพระบวชใหม่มันต้องอดทนอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง กินตามปากอยากตามท้อง อิ่มมั่งอดมั่งก็เป็นธรรมดาของพระนี่เราเคยอดตั้ง7 วันนั่นเองฉันแต่น้ำเปล่ายังอดได้นั่นเอง ฉะนั้นเราถือว่าอยู่แบบพอเพียงอยู่ตามเหตุตามปัจจัยที่เราเกื้อกูลกันเราก็ทำเสนาสนะให้น่าอยู่น่ารื่นรมน่าอาศัยใครมาเห็นแล้วก็อยากนั่งอยากพักผ่อนอยากสนทนาธรรม ด้วยกันนั่นเอง เราก็ถือว่าทำให้ พุทธบริษัทสี่มีภิกษุมีสามเณรอุบาสกอุบาสิกานั่นเอง พุทธบริษัทสี่เราก็มานั่งมาสนทนาธรรมมาพักพาอาศัยมากราบพระไหว้พระมาสวดมนต์เราก็ถือว่าได้บุญนั่นเองเราไม่ต้องจ้างคนอื่นจ้างก็ไม่มีใครมา เพราะว่าช่วงนี้เขาทำ สวนปลูกข้าวโพดพ่นยาฆ่าหญ้ามั่งอะไรต่างๆนั่นเองไม่ค่อยมีเก็บพริกมั่งแม่เฒ่าที่เมื่อเช้าที่เขาก็ไปเก็บพริก เขาเห็นพระมาบิณฑบาตสองรูปเขาก็ควักปัจจัย20 บาทใส่บาตรนั่นเองเนี่ยนะเขามีน้อยก็ให้ตามน้อย เขามีมากก็ให้ตามมากนั่นเองนี่แหละเขามีใจบุญสุนทานอยู่แล้ว เห็นพระเห็นสงฆ์เดินต่อไปข้างหน้า ท่านก็ เอาคว้างอะไรกันใส่บาตรก็ใส่นั่นเอง บางคนเนี่ยเห็นพระก็เฉยๆเห็นพระก็ไม่สนใจทำเป็นไม่ดี ไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นอีกหน่อยก็หูหนวกตาบอดนั่นเองเนี่ยนะคนที่ไม่ค่อยใจบุญเห็นพระก็เฉยๆเห็นพระยิ่งใหญ่เหยียดหยามยิ่งดูถูกดูแคลนต่างๆนั่นเองเนี่ยคนที่ว่านรกสร้างนรกอยู่ในใจเจ้าของนั่นเองไม่มีความศรัทธาปสาทะไม่มีความเลื่อมใสกับพระเจ้าพระสงฆ์เห็นว่าพระบวชอกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมถึงมาบวชนั่นเองบวชเล่นบวชลองบวชคลองประเพณีบวชนินสงสารบวชผ่านเข้าสู่นั่นเองก็ตำหนิพี่พระไปเรื่อยนั่นเองไม่นึกถึงว่าท่านเป็นผู้ที่สงบระงับเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะทำพรหมจรรย์ให้ทำที่สุดแห่งกองทุกข์นั่นเองนี่แหละคนดีทำดีง่ายนั่นเองคนดีจะทำชั่วยากคนชั่วทำชั่วง่ายคนชั่วจะมาทำดีจะมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญนี้เป็นสิ่งที่ยากนั่นเองสิ่งที่ยากเราพยายามขนขวายทำ พยายามขนขวายสร้างให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจถ้าเราขี้เกียจขี้ค้านเราก็ลำบากนั่นเองเราขี้เกียจขี้ค้านสวดมนต์ ขี้เกียจขี้ค้านฟังธรรมขี้เกียจขี้ค้านกราบพระไหว้พระเราก็จะเหินห่างจากธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะไม่รู้ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านั่นเองเพราะพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรามีศิลปวิทยาการเรียนรู้ศึกษาศิลปวิทยา การดูแลมารดาบิดาการสงเคราะห์หมู่ญาติการเห็นสมณพราหมณ์การถือพรหมจรรย์การเห็นอริยสัจสี่การทำพระนิพพานให้แจ้งก็ต้องมีนั่นเองถ้าเราไม่ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้วเราก็มืดมนอนธการเราก็จะเป็นคนที่ไม่สนใจใน มงคล38ประการที่เราเคยสวดเราเคยสาธยายแล้วนั่นเองการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตการบูชาบุคคลที่ควรบูชา การมีบุญอันทำไว้ก่อนแล้วนั่นเองนี่แหละ การอยู่ในเพศอันสมควรต่างๆนั่นเองเราต้องรู้ถ้าเราไม่รู้ไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เราก็แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่เมินนั่นเองอยู่เมินว่าอยู่นานอยู่นานไม่นานก็ต้องตายไม่แวพูดคนฟังเหมือนกันอีกหน่อยเราก็ต้องตายจากไปแต่ให้เราตายไปจากบาปกรรมที่เราได้ทำเราต้องอยู่ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมีนั่นเองเป็นสัมภาระธรรมเป็นเสบียงธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าประโยชน์โลกนี้ก็ได้ประโยชน์หน้าก็ได้ประโยชน์อย่างยิ่งก็ต้องได้นั่นเองประโยชน์ท่ามกลางดีเบื้องต้นดีท่ามกลางดีที่สุดดีที่สุดคือพระนิพพานนั่นเองเราอย่าหวังแค่ดีเบื้องต้นดีท่ามกลางเราต้องปรารถนาซึ่งดีที่สุดคือนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเองเหมือนเราตั้งปรารถนาความสุขอันใดมีนั่นเองอันดีที่สุดโลกีโลกุตสุดยอดปลอดภัยขอข้าพึงพบประสบเร็วไวซึ่งความสุขสงบนั้นไซนับนิสุนาด้วยเดชแห่งบุญคำจุนนำพาอันที่แห่งข้าบางบันคนควายทั้งภายนอกในมิได้เคืองคายขอได้เหมือนหมายว่าไว้นี่เอ่ย นี้เธอนั่นเองเราต้องปรารถนาซึ่งพระนิพพานซึ่งความสุขสงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นั่นเองเราก็จะเป็นคนที่ ไม่ไปเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเราจะหลีกเลี่ยงการทำร้ายตนเองทำร้ายผู้อื่นนั่นเองแล้วเราก็ปรารถนาตั้งความปรารถนาอย่างที่สองคือว่าความทุกข์อันใดมีอันที่ลำเค็ญลำบากยากเข็ญทุกข์ทรมานขอข้าอย่าพบอย่าสบอย่าพานทุกข์ร้อนรำคาญนับนิ่งสู่หน้าด้วยเดชแห่งบุญคำจุนนำพาที่เองข้าบังบันขนควายทั้งภายนอกในไม่ได้เครื่องคายก็ได้เหมือนหมายว่าไว้นี้เถิดปรารถนาซึ่งไม่เจอความเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเราจะคบแต่คนดีคนมีศีลมีธรรมมีกรรมฐานแล้วก็ถึงกันไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัตินั่นเองข้อที่3คือตั้งความปรารถนา เพื่อจะไปเกิดเป็นมนุษย์สมบัติเพื่อจะไปสวรรค์สมบัติหรือพรหมสมบัติก็เรียกว่าสวรรค์อยู่ นิพพานสมบัตินั่นเองสามสมบัติไซสมปรารถนาด้วยเดชแห่งบุญคำจุนนำพาอันที่แห่งข้าบากบั่นขวนขวายนั่นเองนี่แหละการบากบั่นขวนขวายเป็นสิ่งที่เราต้องบากบั่นขวนขวายทำปัจจุบันให้ดีถ้าปัจจุบันดีแล้วอนาคตย่อมดีนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เราดีในเบื้องต้นดีท่ามกลางแล้วดีในที่สุดนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เราตั้งความปรารถนาสามไว้ปรารถนาสี่คืออะไรคือความคิดอันใดมีตัวปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเองตัวเนี้ยทำให้เราเกิดสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาทำให้เรามีปัญญารอบรู้ในกายตัวเองรอบรู้ในกายผู้อื่นเราก็ไม่หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ไม่หลงผัวไม่หลงเมียไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ไม่หลงทำมาหากินเราก็น้อมทำคำสั่งสอนมาประพฤติปฏิบัติทางกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัตินั่นเองเราก็จะมี สามสมบัติไซนั่นเองสมปรารถนาแล้วมีความคิด เพราะการฟังธรรมนี้ทำให้เราเกิด อานิสงส์ตั้ง5อย่าง 1. ได้ยินสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังมา 2. ทำความเข้าใจมากขึ้น 3. บรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ทำความคิดเห็นให้ตรงต่อพระนิพพาน 5. ขณะที่ฟังจิตใจเบิกบานจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้ามรรคมีองค์8โพชฌงค์7พละ5อินทรีย์5สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4นั่นเองแล้วเห็นอริยสัจ4อย่างแจ่มแจ้งแล้วเราก็จะเป็นผู้เห็นทุกข์กำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละมรรคมีองค์8เราก็เจริญนิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเองจิตส่งออกเป็นสมุทัยผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตเป็นมรรคจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายนั่นเองฉะนั้นเรา วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่9เดือน มิถุนายน 2566 ให้เราเป็นผู้ก้าวพ้นจากความทุกข์ ให้เรามีความสุข มีความสงบระงับในการกระทำด้วยกายวาจาด้วยจิตใจของเรานั่นเอง จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านหลายร่วมกันสร้างกลุ่มขึ้นมา รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี รวบรวมกันสร้างบุญกุศลบารมี ให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำมา ซึ่งให้ทานวัตถุสิ่งของ 2ให้ธรรมทาน 3ให้อภัยทานนั่นเอง แล้วแผ่ไปให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี ถ้าหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยาก ความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราท่านหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี ร่วมกันสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ